ใต้ถุนบ้านไม้เรือนไทยที่รายล้อมด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้ อาจารย์สุวัฒน์ยืนยิ้มอย่างใจดี ท่านสวมเสื้อคอจีนสีขาว นุ่งกางเกงไทย ประไมเดิม และมีผ้าขาวม้าผูกเอวที่เป็นเอกลักษณ์ ท่านเป็นที่ปรึกษาของคนรักต้นไม้เสมอมา โดยเฉพาะกุหลาบที่ท่านรักสุดหัวใจ วิภา หญิงสาวผู้หลงไหลในการเกษตร เดินเข้ามาหาอาจารย์ด้วยใบหน้ากังวล
กุหลาบที่บ้านดูแลยากจังเลยค่ะ เดี๋ยวก็เฉา เดี๋ยวก็ไม่ออกดอก ควรทำยังไงดีคะ
อาจารย์สุวัฒน์หัวเราะเบาๆ แล้วตอบว่า กุหลาบเหมือนเด็กครับวิภา เขาต้องการสารอาหารที่ต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ผมแนะนำสูตร 15 8 25 แบบละลายช้าครับ อาจารย์สุวัฒน์เริ่มอธิบายความลับของตัวเลข วิภาต้องเข้าใจหน้าที่ของเขาก่อนนะ 15 คือไนโตรเจน บำรุงใบไม่อ่อนเกิน 8 คือฟอสฟอรัส รากเดินดี แตกกิ่งพร้อมให้ดอก 25 คือโพแทสเซียม ดอกแน่น สีจัด กลีบหนา ที่สำคัญ สูตรนี้เราจะทำให้เป็นปุ๋ยละลายช้าของกุหลาบโดยเฉพาะเลย ไม่เร่ง ไม่ช็อกต้น อาจจะเสียเวลาผสมหลายตัวหน่อย แต่เชื่อเถอะครับ ระยะยาวคุ้ม ทั้งได้ผลผลิตดีตามที่เราต้องการ และลดค่าปุ๋ยลงได้มาก ก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ทีนี้เราเข้าเนื้อหาของสูตรกันเลย ทั้งคู่เดินมาที่โต๊ะไม้ตัวใหญ่ใต้ถุนบ้าน เพื่อเตรียมส่วนผสม เอามาผสมรวมกันเพื่อให้ได้สูตรนี้ เพราะสูตรนี้ไม่มีตามร้านทั่วไป อาจารย์สุวัฒน์กล่าวพลางเทสูตรผสม แม่ปุ๋ยหลักคือ ยูเรีย 4600 ปุ๋ยเม็ดทางดิน 25.8 กิโลกรัม ปุ๋ย 18 46 0 17.4 กิโลกรัม โพแทสเซียมซัลเฟต 0050 18.8 กิโลกรัม โพแทสเซียมคลอไรด์ 0060 26 กิโลกรัม วิภาช่วยจัดเตรียมถุงปุ๋ยแต่ละชนิดอย่างคล่องแคล่ว แต่สิ่งที่ทำให้ปุ๋ยนี้พิเศษคือ ตัวช่วยละลายช้าครับ อาจารย์สุวัฒน์หยิบขวดเล็กๆขึ้นมา ตัวช่วยละลายช้าได้แก่ โปรฮิวเมต1กิโลกรัม โปรรีเฟรช100ซีซี ผสมในน้ำสะอาด 500ซีซี ซีโอไลท์หรือไคลนอฟติโลไลท์10 กิโลกรัม กรีนซิลิคอน 1 กิโลกรัม วัตถุดิบเหล่านี้จะช่วยล็อกธาตุอาหารไม่ให้ละลายหายไปกับน้ำเร็วเกินไป แต่จะค่อยๆ ปล่อยออกมาให้กุหลาบกินได้นานเป็นเดือน เดี๋ยวเราจะเริ่มจากน้ำแม่ปุ๋ยหลักทั้งหมดเอามาเทรวมกัน คลุกเคล้าพร้อมกับผงสีดำหรือโปรฮิวเมตให้กระจายคลุมดำทั่วเม็ดปุ๋ยก่อน จากนั้นแผ่กองปุ๋ยให้แบนโปรรีเฟรชที่ผสมกับน้ำแล้วตามสัดส่วนที่กำหนดลงไป ให้กระจายเปียกทั่ว คลุกไปเรื่อยๆ จนเห็นเม็ดปุ๋ยดำเงาทั่วทุกเม็ด นี่คือการเคลือบปุ๋ยขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 แผ่กองอีกครั้ง โรยซีโอไลท์หรือไคลนอฟติโลไลท์ปิดทับ คลุกให้ทั่ว ตัวนี้จะช่วยอุ้มน้ำ อุ้มปุ๋ยไม่ให้ไหลหายไป ขั้นที่ 4 โรยผงสีขาวกรีนซิลิคอน เคลือบชั้นสุดท้าย คลุกให้ทั่ว ตักใส่ถุง มัดปากถุง เก็บไว้ใช้ วิธีใช้ก็แสนง่ายครับวิภา อาจารย์สุวัสด์พาเธอไปที่แปลงกุหลาบ ใช้เพียง 100 กรัมต่อพื้นที่ 1 ตารางเมตรต่อเดือนก็พอ หว่านรอบๆทรงพุ่มแล้วรดน้ำตาม ปุ๋ยจะค่อยๆทำงานเลี้ยงดูต้นกุหลาบให้แข็งแรง ดอกใหญ่และสีสันสดใสแบบนี้ วิภามองดูสวนกุหลาบที่เริ่มชูช่อสวยงามด้วยรอยยิ้ม อาจารย์สุวัสด์ทิ้งท้ายด้วยคำคมที่ทรงพลัง จำไว้นะวิภา กุหลาบที่สวยงามไม่ได้มาจากปุ๋ยที่แรงที่สุด แต่มาจากปุ๋ยที่ใส่ใจและอยู่กับเขาได้นานที่สุดต่างหาก ทั้งสองยืนยิ้มให้กันท่ามกลางความงามของธรรมชาติที่ยั่งยืน สูตรนี้ทำเอง ใช้เอง เห็นผลจริง ดูแลเรื่องปุ๋ยแล้วก็อย่าลืมเรื่องดินนะครับ กุหลาบชอบดินร่วนซุย ไม่ชอบเหนียวแน่น มีแสงแดดส่องถึง ขอให้สนุกกับการปลูกกุหลาบนะครับ